แรนดอม1นาทีมีคำตอบกับ Minerva tarot ไกด์ไลน์จากสิ่งศักดิ์สิทธิ์ ใครที่เคยเงียบหายแยกจากใครบางคนไปมีการบล็อกการจบความสัมพันธ์ หรือว่าเป็นคนแดนไกลที่เงียบหายกันมานานนะคะ มีโอกาสได้โคจรกลับมาเจอกันการเริ่มต้นความสัมพันธ์ใหม่ การได้เรียนรู้กันอีกครั้ง ผ่านการนำทางของสิ่งศักดิ์สิทธิ์ เป็นช่วงเวลาที่อะไรที่เคยปิดบังซ่อนเร้นไม่ได้สื่อสาร จะได้พูดคุยได้เคลียร์ได้ทำความเข้าใจกันนะคะ ดังนั้นขอให้คุณมี energy ที่ดี เชื่อมั่นว่าความสุขความสำเร็จจะอยู่คู่กับคุณเสมอ ความรักบางครั้งไม่ใช่การ commitment แต่คือการแสดงความสัมพันธ์ที่ดีต่อกันในช่วงเวลาที่ยังสามารถสื่อสารและพบเจอกันได้อยู่ ดังนั้นไม่ว่าจะมีปัญหาใด ๆ หรือจะมีอะไรที่เป็นอุปสรรคขวางกั้นคุณอยู่นะคะ ขอให้คุณสื่อสารด้วยความรัก ขอให้คุณเชื่อในความรักยังอยู่เคียงข้างคุณเสมอ และไม่ว่าความสัมพันธ์จะจบลงยังไง ความรักความผูกพันดีๆ จะอยู่ในหัวใจของคุณค่ะ